มาเริ่มต้นข่าวแรกกันดีกว่าคุณผู้ชมครับ ข่าวของเธอคนนี้นะครับ นั่นก็คือคิมเบอร์รี่นะครับ แก๊งคนสนิทนะครับของเพื่อนสนิทของโบเบญจวรรณนะคุณผู้ชมที่ก่อนหน้านี้นะครับ โบเบญจวรรณนะครับมีการเปิดตัวนะครับคบกับหนุ่มแบงค์พัชระนะครับอย่างเป็นทางการแล้วก็มีภาพหวานๆนะครับให้เห็นกันบ่อยขึ้นนะครับอีกหนึ่งประเด็นนะครับคิมเบอร์รี่นะครับเพิ่งจะ tag team เพื่อนอย่างญาญ่าแล้วก็มากกี้ไปดูคอนเสิร์ต BLACKPINK นะครับพร้อมกับได้ถ่ายรูปเฟรมนะครับร่วมเฟรมกับจีซูแล้วก็ลิซ่าเรียกว่าเป็นเฟรมนางฟ้ากันเลยคุณผู้ชม เจอสาวคิมเบอร์รี่นะครับให้พูดถึงความประทับใจในครั้งนี้ แล้วก็อัปเดตนะครับทุกประเด็นกันเลยครับ
ก็ดีใจค่ะ เพราะว่าไม่ได้เจอพี่จีซูนานแล้วเป็นปีแล้วค่ะ แล้วก็พอได้มาเจอกันก็เหมือนแบบได้มา rebonding ค่ะ ใช่ว่าเราเจอกันค่อนข้างแบบหลายครั้งแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เจอทีไรก็น่ารักมาก แล้วก็สวยมาก สวยมองหน้าเขาแบบ คือแบบนี่ขนาดเป็นผู้หญิงเหมือนกันน่ะ ยังรู้สึกแบบละลายเลยอะคือมันตกมานานแล้ว แต่ว่านี่เป็นครั้งแรกที่ได้ไปดู BLACKPINK ค่ะ รู้สึกว่าเหมือนโดนตกทั้ง Blink เลย <laughs> แล้วก็เป็นแบบ officially Blink แล้วเพราะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยทุกคนมีความสามารถมาก ๆ สวยมาก ๆ เหมือนตุ๊กตาเลยอะค่ะ แล้วก็คือเก่งกันมาก ๆ เลยอะค่ะ โอ้โฮ จะแซ่บก็แซ่บ จะเท่ก็เท่ ยิ่งแบบ VTR ของแต่ละคนที่เปิดมา แต่ละคนก็คือต่างสไตล์ ทุกคนมีcharacter ที่ชัดเจนที่แตกต่างกันมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็พอเห็นความสามารถของเขาอะ คือเรารู้สึกแบบ Amazing มากเลยอะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่ได้ดู live ด้วย ก็ยิ่งรู้สึกว่าแบบ โอ้โฮ ความฝันเป็นจริงอะไรเงี้ย มีค่ะ ก็เราก็ DM ไปให้กำลังใจเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ส่งมาว่าแบบขอบคุณมากเลยที่กะแบบเหมือนไปเป็นกำลังใจให้เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะลิซ่าเนี่ยบอกเลยค่ะว่าเจอน้องครั้งแรกเลยค่ะ คือเคยคุยกันผ่านวิดีโอคอลแป๊บเดียวอะค่ะ แล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้เจอตัวจริง ก็น่ารักมาก อันนี้ก็โดนตกอีกคนนึงคือน่ารักมาก ๆ แล้วก็ friendly มาก ๆ คือรู้สึกว่าทั้งคู่แบบ genuine มากเลยแบบมีความจริงใจมาก ๆ เลยอะค่ะ คุยกับย่าว่า เฮ้ย เราไปเรียนเต้นกันไหมอะ
จะเรียนเลยเหรอ
อยากเต้น
เราอยากเข้าแบบ K-pop T-pop
ใช่ ทันไหม สเต็ปเหรอคะเอาอันนี้แล้วกัน
ดูได้
อีเซอร์ได้ แต่ต้องไปเต้นต้องไปฝึกแล้วค่ะ คิมจำได้ว่าคิมไปกับย่าแล้วก็กลับกับย่านะ
แต่ยัง
มาด้วยกันกลับด้วยกัน ใช่มาเจอกันที่บ้านคิม ทุกคนมาเจอกันที่บ้านคิม แล้วก็นั่งรถญาญ่าไปดู แล้วก็ย่าก็กลับมาส่งทุกคน <laughs> ก็ดีใจกับชีอะค่ะ ดีใจเพราะว่านางก็ดู in love มากเลยอะค่ะ แล้วก็ดูhappy ขึ้นเยอะมากๆเลย ก็รู้เขาก็บอกเราอะค่ะ in the end พอเขามั่นใจว่าเขาคุยกับคนนี้แล้วเขาถึงจะบอกเรา ได้ช่วยก็มีเจอกันมีได้ไปทานข้าวด้วยกันอยู่อะค่ะ ใช่ก็จากที่ปกติเป็นคนแบบ energy 100อยู่แล้ว ตอนนี้เป็นพันเลยค่ะ <laughs> เป็นล้านเลย เป็นล้านเลยค่ะ ก็ดีใจกับเขาค่ะ เพราะว่าพี่แบงค์เขาก็เป็นแบบผู้ใหญ่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย ความรักก็เหมือนแบบค่อยเป็นค่อยไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเขาก็ happy เราก็ดีใจกับเขาอะค่ะคิมอาจจะไม่ได้เป็น type ที่เชียร์ค่ะ เพราะว่าให้เพื่อนตัดสินใจเองอะไรอย่างเงี้ย เราก็ไม่ค่อยยุ่งอะไรอย่างเงี้ยเท่าไหร่ค่ะ ก็คือเขาโตแล้วด้วยค่ะ แล้วก็ เขาก็รู้แหละว่าอะไรที่เขาแบบควรไม่ควรอะไรอย่างงี้ แล้วก็เราแค่เหมือนเป็นกำลังใจให้เขาเฉยๆ สาย support ค่ะ เขาว่าดีก็เราก็